พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณดานิเอล บอลิงเจอร์ มิสซูรี สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องถูกสร้างอย่างมีเอกลักษณ์ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 27 ถึง 28 ฝ่ายท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์และต่างก็เป็นอวัยวะของพระกายนั้น และพระเจ้าได้ทรงโปรดตั้งบางคนไว้ในคริสตจักร คือ1อัครทูตและผู้รู้ภาษาแปลกๆ คุณดานิเอล บอลลิงเจอร์เป็นพยานว่า
เรามีชั้นวางของในบ้านเรา ซึ่งเป็นที่เก็บเครื่องมือหลากหลายประเภท บางอันเป็นของใหม่ และบางอันก็เก่า บางชนิดต้องใช้ไฟฟ้า บางชนิดก็เป็นเครื่องมือช่างที่เรียบง่าย ต้องใช้เพียงกำลังแขนเท่านั้น เครื่องมือเหล่านี้ช่วยให้เราทำโครงการต่างๆได้สำเร็จ ตั้งแต่งานฝีมือขนาดเล็กไปจนถึงการปรับปรุงบ้าน เครื่องมือเหล่านี้เตือนผมถึงการทรงสร้างของพระเจ้า พระองค์ทรงสร้างเราแต่ละคนยังมีเอกลักษณ์ แต่สร้างเราทุกคนตามพระฉายาของพระเจ้า พระเจ้าทรงอำนวยพระพรเราแต่ละคนด้วยพรสวรรค์ของประทาน ความสามารถและจุดแข็ง เพื่อเสริมสร้างแผ่นดินของพระเจ้าบนโลกใบนี้ เราจะถูกทำให้พร้อมมากขึ้นเพื่อการรับใช้พระเจ้าและผู้อื่น เมื่อเราอธิษฐาน ใคร่ครวญ ศึกษาพระคัมภีร์ และนมัสการกับผู้เชื่อคนอื่นๆ ในชุมชนแห่งความเชื่อ เช่นเดียวกับเครื่องมือแต่ละชิ้นบนชั้นวางของของเราที่ถูกสร้างขึ้นสำหรับงานเฉพาะอย่าง เราในฐานะผู้เชื่อสามารถทำงานร่วมกันในคริสตจักรและในชุมชนของเรา เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่เข้มแข็ง เราสามารถหนุนใจผู้อื่น โดยการแสดงความรักที่พระเจ้าทรงเปิดเผยแก่เรา ผ่านทางพระชนชีพของพระเยซูคริสต์ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน พระเจ้าทรงหล่อหลอมเราและนำเราไปสู่ชีวิตแห่งการรับใช้ด้วยความรัก ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงเตรียมข้าพเจ้าเดินในทางของพระเยซู และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานเพื่อช่างไม้และช่างฝีมือ ข้าแต่พระบิดาบนสวรรค์ โปรดนำคำพูดและการกระทำของข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายทำงานร่วมกับผู้อื่น ขอให้มีความเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อพัฒนาแผ่นดินของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ